เจ็ดคนพอดีไง
สอง สี่
เก้าคนทั้งหมดรวมเราด้วย
รวมเราเป็นเก้า
เก้า
เฮ้ย วิ่ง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 
ครับ
ปิดคลิปเลยพี่เฮ้ยยัง
เฮ้ยยังไม่เปิดเลย
ยังไม่เปิดเลยอ่ะ
วันนี้พาไปดูรถครอบครัวนะเราเคยคุยกันว่า เบรกเดิมกับเบรกที่ทำใหม่เข้าไปอ่ะมันแตกต่างกันยังไง
อ่า
ทีนี้วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องน้ำหนักในการบรรทุกของคนในครอบครัว ที่ต่างขึ้นมา จากรถเปล่าเนี่ยทำเบรกไปแล้วเนี่ย ระยะเบรกได้เท่าไหนแล้วเดี๋ยวผมจะลองพาคนขึ้นไปให้เต็มที่นั่งเลยเจ็ดคนเลย
อ๋อพี่กำลังจะบอกว่าวันนี้เดี๋ยวจะทดลองอย่างที่เคยพูดไปหลายๆคลิป
อือฮึ ครับผม
บรรทุกคนบรรทุกของไม่ว่าจะสไตล์ไหนยิ่งน้ำหนักลดเยอะ
ใช่ อือฮึ ใช่
เบรกประสิทธิภาพยิ่งลดลง
ถูกต้อง
วันนี้วัดผลให้ดูเลยเหรอ
วันนี้วัดผลให้ดูเลย
อันนี้คือรถครอบครัวแน่นอนถ้างั้น
อ่าฮะใช่มาดูเลย
นั่นคือ
ดอทไม่ใช่นี่
ดอทไม่ใช่
เกียร์คานิวัลลูกค้า ขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียน
อ่า
แล้วก็เห็นรถรุ่นเดียวกันเนี่ยทำเบรกเปลี่ยนล้อลูกค้าก็เลยเกิดกิเลสขึ้นมาก็เลยจัดนี่เลยเราพูดถึงเรื่องล้อก่อน
อ่า
ล้อเป็นตัว เลนะครับผม จี สิบหก ตัวนี้ล้อฟอสนะแปดนิ้วครึ่งบวกสามสิบแปดขอบยี่สิบ ยางลูกค้าเลือกเป็นโตโยพ็อกเก็ตคอมฟอร์ตทู สองห้าห้า สี่ห้า ยี่สิบ
วันนั้นเราทำคอนเทนต์ชั่งน้ำหนักไปแล้วน้ำหนักมือเริ่มชินยัง ล้อนี้คิดว่ากี่โลข้างหนึ่ง
จากที่สัมผัสนะเรามาดูเบรกกันเลยดีกว่า เบรก
<laughs> อยาก
เป็นสิบเก้า
เบรก
แซด นะข้างหน้านี่ตัวนี้ สิบเก้า แซด ลูกค้ามีคาลิปเปอร์อยู่แล้วหิ้วคาลิปเปอร์หน้ามา
อืม
นะให้เราจัดหลังให้
อ่า
หลังเราก็จัดเป็นตัวนิวคาเยนให้ จานเราเลือกเป็น เดดิออสหน้าขนาดสามร้อยเก้าสิบมิลหลังสามร้อยแปดสิบมิลผ้าเบรกข้างหน้าลูกค้าใช้เป็นผ้าเบรก Brembo ข้างหลังก็เราเป็นอ่าเน็กเซอร์โปสายทางเฮลเบรกมือไฟฟ้าเดลเฟ่ ขาเบรกอลูมิเนียมเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าเบลเยียม ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งเบรก ล้อยางให้กับเจ้าเกียร์คาร์นิวัลคันนี้นะครับ
ชุดเบรกชุดนี้ผมเห็นบ่อยนะแต่สิ่งที่แปลกตามีอยู่อย่างหนึ่ง
อือฮึ คือ
น้ำมันเบรก
ไก่เอเต้ใช่ไหม
ใช่
ก็แตกต่างในเรื่องอุณหภูมิทนความร้อนอ่ะฮะแต่ก็อยู่ที่ว่า ลูกค้าจะเลือกใช้ยี่ห้ออะไร ซึ่งบางคนใช้เอเต้เขาก็ติดเอเต้
อืม อืม
ก็อยากจะได้เอเต้เราก็มีเอเต้ให้ แต่ตัวนี้ลูกค้าอยากได้เฟรโด
แต่อันนี้ อ่า
เราก็มีเฟรโดจัดให้ลูกค้านี่
ลูกค้าขออันไหนเราให้อันนั้นแหละ
ถูกต้อง
อ่า
ก็เดี๋ยวเราทำการติดตั้งกัน แล้วเดี๋ยวจะพาไปทดสอบว่า เราจะพาครอบครัวทิดอ๊อดไปเที่ยว
อ่าสมมุติว่าพาครอบครัวทิดอ๊อดไปเที่ยว
ถูกต้อง
แล้วเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
แล้วก็เบรกกระทันหัน
อ่า
ดูซิว่าระยะรถเปล่าอ่ะกะรถที่มีครอบครัวทิดอ๊อดนั่งอยู่เนี่ย ระยะเบรกจะต่างกันมากไหม
เดี๋ยวคัดไซส์จัมโบ้เลยนะ
big big
big big
big big เลย
โอเคเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าพี่
เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
รถเสร็จเรียบร้อยเฮ้ย
ใช่
เอาจริง ผมดูมามันมันเขียนว่ารถอเนกประสงค์สิบเอ็ดที่นั่งแต่วันนี้เราจะทำการทดสอบ
ประมาณเจ็ดที่นั่งพอ
เจ็ดที่นั่ง
อือฮึ
ซึ่งรอบแรกของเรานี้
เข้าครับ รถเปล่าก็คือมีแค่เราสองคน
รถเปล่า ใช่ในความเร็วแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงจากจุด่สตาร์ทไปจนถึงจุดเบรก
ใช อือฮึ
standard เดิมๆเบรกที่เขาให้มาเป็นไงพี่
ถามผมว่าดีไหมก็ในระดับหนึ่งนะ
แต่ถ้า up ไปมันดีกว่าอยู่แล้ว
แน่นอนปกติเรา test อ่ะเราจะ test แค่ว่า
อืม
เบรกเดิม
อ่าเบรกเดิม
กับเบรกที่ทำเข้าไปใหม่
อ่า
อ่าทีนี้เราจะ test แบบว่าเบรกที่ทำเข้าไปใหม่รถเปล่ากับรถที่มีน้ำหนักคนเยอะ
เยอะขึ้น
อ่าฮะ
อย่างน้อยตอนนี้เราสองคนเดี๋ยวบวกมาอีกห้าคนเจ็ดสิบกิโลห้าคนสามร้อยห้าสิบกิโลที่เพิ่มมา
สามร้อยห้าสิบโล อือฮึใช่
นี่ยังไม่นึกถึงเวลาเขาไปเที่ยวแล้วมีสัมภาระขึ้นหลังรถอีก
ถูกต้อง
รอบนี้คือวิ่งไปรับญาติพี่น้อง
รีบรีบจัดเลย
รีบจัดเลย
กลัวไปเที่ยวไม่ทัน
late แล้ว late แล้วไป
ไป
เริ่มแล้วตอนนี้ออกตัวมาแล้วครับ
หกสิบ
หกสิบแล้ว
แปด
แปดสิบ โอ้โห
ถือว่าโอเคนะ
ลงไปดูผลงานกันไหม นี่
นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะขนคนขึ้นแล้วเดี๋ยวเราจะ
อ่า
วิ่งอีกรอบหนึ่งดู ว่า ระยะเบรกจะเลยกลวยนี้ไหม
ไหนครอบครัวพี่ที่รออยู่
ไปขึ้นรถไปรุ่น นี่นะข้างหลังนี่เลย
พี่เท่น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ แปดสิบกว่าพี่เปาน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ แปดสิบห้า
สี่สี่อันนั้นสามโอเคพอดีเจ็ดขึ้นไหม
อันนี้คนที่สามลุงเมาลุงเมาน้ำหนักเท่าไหร่
พี่ดิพี่พี่โถ่เอ้ย
ฮะ เบาสุด เบาอยู่อ๋อเฮ้ยเราเอาเด็กลูกเล็กเด็กเด็กแดงมานั่งกันอย่างนี้เหรอ
พี่ดิ สั้นสุดเอ้ยไม่ใช่เบาสุด เจ็ดคนพอดีไง
สอง สี่
เก้าคนทั้งหมดรวมเราด้วย
รวมเราเป็นเก้า
เก้า
เขาเฉลี่ยคนละแปดสิบเลยนะ
อืมได้เดี๋ยวผมพาไปเที่ยว
ตอนนี้ครบแล้วทั้งหมดบนรถเก้าคน
เก้าคน
น้ำหนักน่าจะบวกเพิ่มประมาณเท่าไหร่
ต้องมีห้าร้อยอ่ะ
รวมเรา
ห้าร้อยกว่า
บวกบวกมาอีกห้าร้อยกว่าโล
อืมบวกมาห้าร้อยกว่าโลตีไปห้าร้อยกว่าโล
เดี๋ยวดูสภาพครอบครัวนี่เราเอาผู้เฒ่าผู้แก่นั่งหลังอย่างนั้นแต่เนี่ย
เออ
ตายแล้วครอบครัวพร้อมยังครับ
ไปนะ ไปเที่ยวกัน
อ่าไป โอ้ย
อืม สี่สิบ หกสิบ
หกสิบ
ลงไปดูผลงานดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ครอบครัวรอข้างบนก่อนเดี๋ยวเราแอบไปดูผลงานก่อน
เอาลองบนก่อนลองบนก่อน อย่าเพิ่งลงนะนะ
เฮ้ยสั้นกว่า
สั้นกว่าสั้นกว่า อาจจะเป็นเพราะว่า
มีอะไรเกิดขึ้น
หน้าสัมผัสจานน่ะมันยัง run-in ไม่เต็มที่รอบแรกมันก็เลยดูแบบว่า ยาวหน่อย
อืม
สักรอบไปละ
สักรอบก็ได้ครอบครอบครัวเหมือนติดใจ
อ่าฮะ ดูดิดูน้ำหนักดิ
นี่ นี่นะทุกคน เห็นไหมน้ำหนักมากขึ้นจริงๆ
อันนี้เราจะลองอีกหนึ่งรอบ
อีกหนึ่งรอบ
รอบแรกหน้าสัมผัสอาจจะไม่เต็ม
อีกสักรอบ
อือฮึ
เพื่อให้ชัดเจน
ทีนี้มันจะสั้นกว่าเดิมอีกปะเมื่อกี้เราได้เอากลวยวางปะวางไว้ใช่
วางวางไว้พี่
ไป
ไป
หนักนะหนักมากนะ
อืม ผมรู้สึกได้เลยใช่ไหม เจ็ดสิบแล้ว
ใช่
เฮ้ย
แม่งสั้นขึ้นเห็นไหม
สั้นขึ้น
สั้นขึ้น
สั้นขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าหน้าสัมผัสอะมันเริ่มกิน
ครอบครัวรอก่อนครอบครัวรอก่อน
รอแป๊บนึงนะ
ครอบครัวรอก่อน
ยิ่งสั้นขึ้นสั้นขึ้นเพราะว่าหน้าสัมผัสจานมันกินเต็มขึ้น พอจานมันเริ่ม run-in กับผ้าเบรกแล้วอะ
อ่า
เบรกจะเริ่มจับดีขึ้นช่วงติดตั้งช่วงแรกอะ
อ๋อ
จานกับผ้าเบรกยัง run-in ไม่เต็มหน้าพอเราใช้งานเริ่มใช้งานไปเรื่อยๆอะผ้าเบรกกับจานเบรกอะ run-in เต็มหน้าแล้วระยะเบรกจะดีขึ้นนี่ดูดิรถเปล่า
ตอนแรกเราสองคน
ถูกต้อง
ความเร็วแปดสิบกิโลเมตร
ใช่อันนี้
ตรงนั้น
สิบอันนี้เก้าคน
อันนี้เก้า
รอบหนึ่ง
รอบหนึ่ง
เก้าคนรอบสอง
เก้าคนรอบสอง
ไม่ต้องห่วงว่าเบรกทำแล้วจะสูญเปล่าความปลอดภัยได้มาแน่นอนครับผมเดี๋ยวเราไปดูทีมงาน
นี่ไม่ใช่บ้านผีปอบใช่ไหมเนี่ย
โอ้
โอ้ย
อืม
ต้องขออธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับว่าเรื่องจานเบรกกับผ้าเบรกเนี่ยมันจะมีอุณหภูมิที่เหมาะสมที่สุดของเขา การที่ว่าบางคนอาจจะเข้าใจว่าอุณหภูมิที่ต่ำจะดีที่สุดทำให้หน้าสัมผัสกับผ้าเบรกกับจานเบรกจะดีขึ้นแต่จริงๆไม่ใช่แบบนั้นและในทางตรงกันข้ามถ้าเกิดว่าอุณหภูมิที่สูงขึ้นไปแล้วสูงมากๆเนี่ย ทั้งผ้าและจานจะทำให้การจับหน้าสัมผัสจะดีขึ้นก็ไม่ใช่แบบนั้นอีกแต่จริงๆทางผู้ผลิตเขาจะมีการกำหนดอุณหภูมิที่เหมาะสมที่สุดเพื่อที่จะทำให้หน้าสัมผัสผ้าเบรกกับจานเบรกทำงานได้เต็มประสิทธิภาพที่สุดครับ อุณหภูมิมันยังยังยังต่ำอยู่ในการ test รอบแรกระยะเบรกอาจจะห่างออกไปและระยะที่สองถึงแม้จะเพิ่มปริมาณคนขึ้นไปอีกก็ตาม แต่ว่าอุณหภูมิของจานเบรกนั้นได้เพิ่มขึ้น
หิวข้าว หิวข้าว
หิวข้าวก็สั่งข้าวเลยครับอยู่ในจุดที่เหมาะสมก็เลยทำให้ระยะเบรกที่สั้นลงมาครับ
เห็นผลแน่นอนเรื่องความปลอดภัยก็คลิปนี้เราทำให้เห็นเลยนะครับว่า เรื่องติดตั้งเบรกเนี่ยอย่าคิดว่ามันไม่เห็นผลมันเห็นผลจริงๆยิ่งจานกับผ้าเบรก run-in ได้เต็มหน้าเท่าไหร่ระยะเบรกยิ่งดีมากขึ้นเท่านั้นครับผมคลิปนี้ฝากไว้ด้วยครับกับเกียร์คานิวัลคันนี้นะครับ อย่าคิดว่าความปลอดภัยเป็นแค่สิ่งสวยงามครับเรื่องความปลอดภัยไว้ใจทิดอ๊อดที่นี่ทิดอ๊อดขอบพระคุณครับ